ไม่เป็นถูกไหมคะพอสองปีผ่านไปปุ๊บเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ แล้วบริษัทมารู้ทีหลังว่าอ้าวจริงๆเขาเป็นมาตั้งแต่ก่อนทำประกันแล้วมีผลตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแสดงว่าเขาปกปิดไหมคะ ปกปิดบริษัทบอกล้างได้ไหม สองปีบอกล้างได้ไหมคะ ได้เพราะว่ามันไม่เกิน ห้าปีทีนี้พอรู้ปุ๊บก็ต้องรีบบอกล้างภายใน หนึ่งเดือน นะคะ ซึ่งข้อยกเว้นที่สัญญาไม่เป็นโมฆียะก็คือ ถ้ารู้แต่ทำเฉย คือพอรู้ปุ๊บ จริงๆสัญญาเป็นโมฆียะคือสัญญามันคุ้มครองตั้งแต่แรกนะคะแต่มันสามารถบอกล้างได้แต่ถ้าพอรู้แล้ว แล้วทำเฉย นะคะ ก็ถือว่าสัญญาไม่เป็นโมฆียะ ก็คุ้มครองต่อ นะคะก็ยังคุ้มครองต่อได้ทีนี้
ประกัน ผู้รับประกันคือบริษัท
ใช่ค่ะผู้รับประกันคือบริษัทนะคะ กำลังอ่านอันนี้อยู่ใช่ไหม อย่าถามนะว่าไอ้อะไรนะระวังระมัดระวังพึงคาดหมายได้ดังวิญญูชนหมายความว่ายังไง <laughs> มันเป็นภาษากฎหมายนะคะเอาเอาง่ายๆคือตรงนี้คือรู้แต่ทำเฉย <laughs> นะคะรู้แต่ทำเฉยทำเป็นไม่รู้นะคะโอเค แสดงว่าสัญญาเป็นโมฆียะคุ้มครองไหม คุ้มครองหรือเปล่าคุ้มครองตั้งแต่แรกนะคะคุ้มครองตั้งแต่แรกแต่ว่าสามารถบอกล้างได้ไหมคะ บอกล้างได้ไหม ภายในกี่ปี
ห้าปี
ห้าปีแล้วพอรู้ปุ๊บก็ต้องรีบบอกล้างภายใน
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะคะถ้าไม่บอกล้างได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไม่บอกล้างปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คุ้มครองเหมือนเดิมนะคะถ้าไม่บอกล้างก็คุ้มครองเหมือนเดิมอันนี้คือสัญญาเป็นโมฆียะ
เป็นดัง
นะคะการจ่ายจำนวนเงินเอาประกันทุนประกันประกันชีวิตจ่ายให้สองกรณีกรณีแรกคืออะไรคะ เสียชีวิตกรณีที่สอง อยู่ครบสัญญานะคะทีนี้ ไอ้เมื่อกี้นี่แหละที่ถ้าไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตก็คือเป็นบุคคลสาบสูญนั่นเองนะคะถ้าจากถิ่นที่อยู่กี่ปีคะ ห้าปีจริงๆไอ้ที่เครื่องบินตกอ่ะห้าปีถึงพบศพถูกไหมแต่จริงๆพอครบห้าปีปุ๊บถ้ายังไม่พบศพสมมุตินะถ้ายังไม่พบศพก็ให้ศาลสั่งว่าเป็นบุคคลสาบสูญสามารถเคลมประกันได้เลย นะคะ ถ้าจากภัยสงครามกี่ปีคะ สองปีนะคะก็ให้ศาลสั่งว่าเป็นบุคคลสาบสูญมาเคลมประกันได้ ข้อยกเว้นในการจ่ายจำนวนเงินเอาประกันค่ะอันแรกเลยมีกรณีใดบ้างที่ถ้าเกิดเสียชีวิตปุ๊บแล้วบริษัทไม่จ่ายทุน กรณีแรกค่ะค่าฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปี เราจำได้ไหมว่าเอ๊ประเทศไทยเราช่วงไหนนะที่มีคนฆ่าตัวตายกันเยอะที่สุดเลย จำได้ไหม ช่วงไหน มีข่าวฆ่าตัวตายทุกวันเลย ช่วงแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ค่ะต้มยำกุ้ง crisis <laughs> ช่วงปีสี่สิบนะฟองสบู่แตกนะคะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงฆ่าตัวตาย อ้าวทำไมถึงฆ่าตัวตาย
ล้มละลาย
ล้มละลายใช่ไหมคะทำธุรกิจอยู่ดีๆค่าเงินมันเปลี่ยนก็กลายเป็นหนี้ไปเฉยเลยนะคะ เป็นหนี้ปุ๊บก็ไม่รู้จะทำไงจะใช้หนี้ยังไงก็ดำเนินธุรกิจอยู่เหมือนเดิมอะแต่เป็นหนี้นะคะก็เลยทำไมคะฆ่าตัวตายหนีหนี้ใช่ไหมทีเนี้ยจะมีคนคิดได้ไหมว่าเอ๊ะทำไงนะตายแล้วได้ตังค์
อืม
ทำไงคะ
ไม่ให้รถชน
เอาก่อนที่จะรถชนต้องทำไงก่อน ต้องไปทำประกันก่อนถูกไหมนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยเฮ้ยมีหนี้อ่ะ มันไม่อยากอยู่แล้วเอ๊ะทำไงนะตายแล้วได้ตังค์ไปทำประกันดีกว่าทำประกันเสร็จปุ๊บแล้วมาฆ่าตัวตายเลย ใครเจ๊ง
เจ
บริษัทก็เจ๊งถูกไหมคะข้อนี้ก็ออกมาคุ้มครองใครคะ บริษัทนะคะถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องหนึ่งปีจากสถิติแล้วค่ะถ้าเกิดคนที่คิดวางแผนจะฆ่าตัวตายนะแล้วคุณยังอยู่รอดมาได้ถึงหนึ่งปีส่วนใหญ่จะเปลี่ยนใจแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกลูกค้าเราว่าไงคะ ทำมาแล้วปุ๊บพี่รอ
หนึ่งปี
รอหนึ่งปีก่อนนะพอให้ครบหนึ่งปีปุ๊บแล้วค่อยฆ่าตัวตายแล้วถึงจะได้ตังค์นะคะ อย่าเพิ่งรีบฆ่าตัวตายนะอ่ะกรณีที่สองค่ะถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนา อันเนี้ยออกมาเพื่อคุ้มครองใครคะ
ผู้
ผู้เอาประกันไม่งั้นเกิดอะไรขึ้น
ประกันตัวเอง
ก็ฆ่ากันตายเพื่อเอาทุนประกันใช่ไหมคะ อันที่สามค่ะสัญญาเป็นโมฆียะที่ถูกบอกล้างสัญญาเป็นโมฆียะเกิดจากลูกค้าทำอะไร
ปกปิดข้อเท็จจริง
ปกปิดแถลงข้อความอันเป็นเท็จนะคะแล้วก็ถูกบอกล้างคือบริษัทก็ทำไมคะยกเลิกภายในกี่ปี
หนึ่งปีห้าปีหนึ่งเดือน
ห้าปีแล้วก็ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ทราบนะคะ ทีนี้ค่ะไอ้ที่บอกว่าไม่จ่ายทุนประกันสามเหตุเมื่อกี้ใช่ไหมคะไม่จ่ายทุนประกันก็จริง แต่ว่ากรณีถ้าเกิดเป็นฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีอะค่ะ บริษัทจะไม่จ่ายทุนแต่จะคืนเบี้ยประกันให้ทั้งหมด เพราะว่ามันยังคุ้มครองมาไม่ถึงหนึ่งปีนะคะนี้จะคืนเบี้ยให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกสองกรณีที่เหลือเหลืออะไรคะ
เหลืออะไรกรณี ถูกรับผู้รับผลประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนา
อ่าเหลือถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนากับอีกอันนึง
สัญญาเป็น
สัญญาเป็นโมฆียะที่ถูกบอกล้างนะคะไม่จ่ายทุนประกันเหมือนกันแต่บริษัทจะจ่ายเป็นค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ให้ เรียกว่าค่าไถ่ถอนนะคะค่าไถ่ถอนคืออะไรค่าไถ่ถอนคือเบี้ยประกันค่ะหักด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัท เรียกว่าค่าไถ่ถอน นะคะถ้าฆ่าตัวตายไปในหนึ่งปีไม่ได้ทุนได้เลยคะ
ดอกเบี้ย
ฮะ
ได้เบี้ย
ได้ทุนเบี้ย
เบี้ยประกัน
ได้เบี้ยประกันนะถ้าเป็นอะไรนะ ถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนาสัญญาเป็นโมฆะยะที่ถูกบอกล้างได้ได้อะไรคะ
ไถ่ถอน
ได้ค่าไถ่ถอนค่าไถ่ถอนคือเงินจำนวนไหน
หักค่าใช้จ่าย
อะไรหัก
ดำเนินงาน
อะไรหัก
เบี้ยประกัน
เบี้ยประกันหักค่าใช้จ่ายนะคะ
เบี้ย
โอเคอ่ามาถึงเรื่องของสิทธิในการลดหย่อนภาษี
หมายความว่าถ้าเกินหนึ่งปีฆ่าตัวตายได้
ได้ทุน
ได้ทุน
ใช่ก็ถึงต้องให้รอหนึ่งปีไง <laughs> แล้วค่อยฆ่าตัวตาย
ไม่ผิดกฎใช่ไหม
เออไม่ผิดกฎเหรอ
ไม่ผิดกฎค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่การที่ทำประกันเพื่อมาฆ่าตัวตาย
สมมติอยากได้นะคะทำประกันสักสิบล้านอะ
อืม
แล้วก็ยอมจ่ายเบี้ยปีแรกล้านหนึ่งแล้วปีที่สองฆ่าตัวตายจะได้สิบผู้รับผลประโยชน์จะได้สิบล้านเลย
อืม ต้องจ่ายเบี้ยปีที่สองก่อนนะ
อ่า
อ่าถ้าถือมาหนึ่งปี
ก็คือจ่ายสองปี
ได้สิบล้านเลย
นะคะได้เลย
เพื่อ
ก็อย่างที่บอกเพราะว่าจากสถิติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
เปลี่ยนใจ
เออมักจะเปลี่ยนใจ
แล้วแล้วอันนี้มันต้องตรวจสุขภาพอะคะสมมติคือ
ตรวจค่ะตรวจ <laughs> ทำประกันก็ต้องตรวจสุขภาพอยู่แล้วถูกไหมแบบสามัญนะคะ
คือคิดว่าแบบสมมติเป็นโรค รู้ว่าตัวเอง
จะตาย
อาจจะเป็นเป็นโรคจะตายอยู่แล้วก็ต้องตรวจสุขภาพก่อนถ้าผ่านก็โอเค นะคะ
มันมีเสร็จแล้วฆ่าตัวตายดีกว่าป่วยตาย
เออทำสิบล้านเนาะสามตายสักสองปีก็ได้แล้วค่อยตาย
อ่าแต่เนี่ยแต่พอเราอยู่มาได้หนึ่งปีเราก็จะรู้ว่าทำไมคะชีวิตเรามีค่านะเราอยู่เราทำอะไรได้มากกว่าทุนประกันที่เราอยากจะได้นะคะอืมโอเค อ่าสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะคะ ลดหย่อนภาษีตรงนี้เนี่ยสามารถลดได้ไม่เกินหนึ่งแสนต่อหนึ่งคนหนึ่งปีซึ่งหนึ่งแสนนี้เนี่ยต้องซื้อให้ตัวเอง แสดงว่าพ่อซื้อให้ลูกเอาไปลดภาษีได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าต้องซื้อให้ตัวเองนะคะหนึ่งแสนนี้แล้วก็ประกันชีวิตที่ซื้อนะคะจะต้องคุ้มครองไม่ต่ำกว่าสิบปี ซึ่ง ถ้าเป็นกรมธรรม์ที่มีเงินคืนระหว่างสัญญานะคะเงินคืนระหว่างสัญญาเนี่ยเ, เกินร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเบี้ยประกัน แบบประกันแบบนี้ก็จะไม่สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้เพราะว่านอกจากว่าคุณจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วใช่ไหมคะคุณได้เงินคืนจากภาษีแล้วยังได้เงินคืนจากประกันอีกด้วยมันจะซับซ้อนไปนะคะอ่ะก็จะไม่สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็อันนี้คือซื้อให้ตัวเอง ลดได้เท่าไหร่คะไม่เกิน หนึ่งแสนกรมธรรม์ต้องคุ้มครอง สิบปีขึ้นไปนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อให้พ่อแม่ ถ้าเราซื้อให้บิดามารดานะคะต้องเป็นประกันสุขภาพไม่ใช่ประกันชีวิตเป็นประกันสุขภาพนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องอายุเกินหกสิบ ไม่มีรายได้ เราจะสามารถลดภาษีให้กับตัวเราเองได้อีก หนึ่งหมื่น ได้ หมื่นห้าพัน นะคะได้ หมื่นห้าพัน ถ้าเป็นพ่อแม่นะคะส่วนถ้าเป็นภรรยา ตัวเราเนี่ยนะคะทำประกันให้ตัวเองหนึ่งแสนใช่ไหมคะแล้วก็ไปซื้อประกันให้กับภรรยาอีกเนี่ยภรรยาจะต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ นะคะภรรยาเป็นผู้ไม่มีรายได้สามารถลดของภรรยาได้อีก หนึ่งหมื่น ลดภาษีของสามีนะแต่ว่าลดได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถ้าซื้อให้ภรรยานะคะอายุความ ในส่วนของประกันนะคะมีอายุความไม่เกินสิบปีที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรกันพวกนี้นะคะหรือในเรื่องของการที่จะมาเคลมประกันนะคะก็ไม่เกินสิบปีเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุทยาสันติโชตินันท์นะคะวันนี้รับหน้าที่มาคุยเรื่องของพระราชบัญญัติประกันชีวิตนะคะตัวพระราชบัญญัติเนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะเป็นเรื่องง่ายมากในการจะทำข้อสอบแล้วก็สามารถทำให้เต็มได้นะคะเพราะว่าพระราชบัญญัติเนี่ยจะเน้นในแค่สองเนื้อหาคือเรื่องเกี่ยวกับบริษัทประกันชีวิตและเรื่องเกี่ยวกับตัวแทนประกันชีวิตนะคะแล้วก็เนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับนิยามคำศัพท์กับบทกำหนดโทษเท่านั้นเองนะคะเพียงแต่เรามีความจำดีๆนะคะตั้งใจอ่านก็จะสามารถทำพระราชบัญญัติได้เต็มเลยค่ะทีนี้พระราชบัญญัติณปัจจุบันเนี่ยนะคะเราใช้พระราชบัญญัติ ประกันชีวิตนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันชีวิตฉบับที่สองนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะนี่คือชื่อเต็มของเขาถ้าเราเห็นในข้อสอบเนี่ยในข้อสอบก็จะบอกชื่อพระราชบัญญัติเต็มๆอย่างเงี้ยนะคะเราเห็นโจทย์ยาวเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะเพราะว่าพระราชบัญญัติเนี่ยมัน ชื่อยาวอย่างนี้เองนะคะ ทีนี้ในคำจำกัดความแรกนิยามคำศัพท์แรกที่เราจะเจอในพระราชบัญญัตินะคะก็คือเรื่องของบริษัท นะบริษัท หมายถึงบริษัทมหาชนจำกัดที่ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันชีวิตตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ หรือสาขาของต่างประเทศที่ได้รับอนุมัติให้ประกอบ ธุรกิจในประเทศไทยนะคะได้แล้วก็ได้เพียงแค่หนึ่งสาขาซึ่งอันนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าหนึ่งนะคะ ทีนี้สิ่งที่เป็นข้อสอบใหม่นะปัจจุบันนะคะก็คือพระราชบัญญัติประกันชีวิตเนี่ยนะคะมีการระบุเรื่องของบริษัทประกันชีวิตที่ถ้าได้รับการอนุญาตอนุมัติให้ประกอบธุรกิจภายหลังจากพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะฉบับที่สองเนี่ยที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปีสองห้าห้าหนึ่งนะคะก็จะมีลักษณะบริษัทประกันชีวิตเป็นบริษัทมหาชนจำกัดได้เท่านั้น นะคะ ในกรณีที่เป็นสาขาของบริษัทประกันชีวิตจากต่างประเทศจะเปิดสาขาณที่ใดๆอีกไม่ได้นะคะก็คือมีได้แค่เพียงหนึ่งสาขาในประเทศไทย ทีนี้นิยามคำศัพท์ที่สองก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งบริษัทนะคะในการจัดตั้งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการ อนุมัติโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะโดยรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะคะหน้าที่ของรัฐมนตรีมีอะไรบ้างนะคะกำหนดเงื่อนไขวางเงินสำรองประกันภัยมีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกใบอนุญาตและกำหนดเงื่อนไขในการจัดตั้งบริษัทประกันชีวิต และสามารถเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งบริษัทได้ด้วยนะคะ นิยามคำศัพท์ต่อไปคือนายทะเบียนนะคะนายทะเบียนเนี่ยเราสามารถเรียกได้ทั้งหมดสาม คำศัพท์นะคะหนึ่งคือนายทะเบียนสองเลขาธิการคปภซึ่งคำว่าคปภเนี่ยย่อมาจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะและสิ่งที่ชอบออกในข้อสอบคือหรือผู้ซึ่งเลขาธิการได้รับมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้ทำหน้าที่แทนทั้งสามความหมายนี้นะคะหมายถึงนายทะเบียน นายทะเบียนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะนายทะเบียนสามารถเข้าไปในสำนักงานของบริษัทประกันชีวิตในระหว่างเวลาทำการเพื่อขอทราบข้อเท็จจริงได้นะคะนายทะเบียนสามารถสั่งบริษัทประกันชีวิตหรือผู้เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริษัทประกันชีวิตเนี่ยให้ส่งเอกสารหรือหลักฐานนะคะมาแสดงต่อนายทะเบียนได้สามารถเรียกคณะกรรมการผู้จัดการพนักงานหรือลูกจ้างของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยมาให้ถ้อยคำแถลงได้ด้วยนะคะ เนาะทีนี้ถ้าใครขัดขวางขัดขวางนายทะเบียนไม่อำนวยความสะดวกแก่นายทะเบียนนะคะหรือพนักงานเจ้าหน้าที่หรือมีการฝ่าฝืนคำสั่งที่นายทะเบียนกำหนดไว้นะคะก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ มาพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งบริษัทบ้างนะคะถ้าจัดตั้งบริษัทในรูปแบบบริษัทมหาชนจำกัดนะคะจะต้องมีการได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันชีวิตโดยรัฐมนตรีนะคะและโดยอนุมัติของคณะรัฐมนตรีด้วยตรงนี้เน้นเลยนะคะโดยอนุมัติของคณะรัฐมนตรีเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อสอบชุดใหม่นะคะ ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจต่อรัฐมนตรีนะคะ ต้องยื่นภายในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนนับตั้งแต่วันที่จัดตั้งจดทะเบียนบริษัทเป็นบริษัทมหาชนจำกัด นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเปิดธุรกิจขึ้นมาแล้วไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจจากรัฐมนตรีนะคะก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา สิบเก้า ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของธุรกิจที่สามารถใช้ชื่อว่าเป็นประกันชีวิตได้นอกเหนือจากบริษัทประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีอีกสามธุรกิจนะคะธุรกิจแรกคือสหภาพแรงงานที่มีสมาชิกเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของบริษัทประกันชีวิตธุรกิจที่สองคือสมาคมที่มีสมาชิกเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันชีวิตธุรกิจที่สามคือสมาคมที่มีสมาชิกส่วนมาก